เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเอาผ้าปูที่นอน เจ็ด ฟุต ลงไปปูบนที่นอน สาม ฟุตครึ่ง สอง ชิ้นเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่คือการปูที่นอน สาม ฟุตครึ่ง สอง ชิ้นติดกัน เวลานอนเนี่ยที่นอนมันก็จะมีการแยกออกจากกันในช่องแบบนี้นะคะ เรามีตัวช่วยพิเศษเสริมขึ้นมาให้ดูนะคะ ตัวนี้พอนอนทับแล้วเนี่ยจะรู้สึกนิ่ม ไม่รู้สึกถึงรอยแยกของที่นอนนะคะ จะเป็นที่นอนเรียบชิ้นเดียวติดกันไปเลย ผ้าปูที่นอนในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยก็จะมี สาม ฟุตครึ่ง ห้า ฟุต หก ฟุต แล้ว เจ็ด ฟุตเนี่ยเขาจะหาจากที่ไหนกันล่ะคะ นี่เลยค่ะ ชุดเครื่องนอน MildMate ตอบโจทย์สำหรับที่นอน เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุต แล้วก็ สิบสอง ฟุต ความสูงมาตรฐานแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ แปดถึงสิบ นิ้วนะคะ แต่ของเราเนี่ยสามารถสั่งตัดได้ ความสูงตั้งแต่ สิบสอง นิ้ว สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว สิบแปด นิ้ว ไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วเลยล่ะค่ะ โดยเราใช้ผ้าชิ้นเดียวทั้งผืน ไม่ไร้รอยต่อไม่มีตะเข็บในการต่อผ้าเลยนะคะ หมดปัญหาเรื่องที่นอนมีตะเข็บแล้วน้องเวลาน้องนอนเนี่ยจะมีรอยตะเข็บอยู่ที่บริเวณใบหน้า หรือว่าตามตัวตามแขนน้องเนี่ยหมดห่วงได้เลยค่ะ แล้วผ้าปูที่นอนของเรานะคะ ก็ยังมีสองแบบด้วยกัน คือแบบรัดมุม ก็คือจะเป็นยางยืดรัดมุมปกตินะคะ กับแบบไม่รัดมุมก็คือจะเป็นผ้าเก็บเย็บตะเข็บสวยงาม ผ้าปูที่นอน MildMate ของเรานะคะ ถักทอด้วยเส้นด้าย หนึ่งพัน เส้นต่อ สิบ ตารางเซนติเมตรเลยล่ะค่ะ เรียกว่าหนาแน่นมากๆ จนกระทั่งตัวไรฝุ่นเนี่ยไม่สามารถเข้าได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปูที่นอนให้ดูนะคะว่า สาม ฟุตครึ่ง สอง ชิ้นติดกันเนี่ยปูแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ย เรามีตัวช่วยพิเศษเสริมขึ้นมาให้ดูนะคะ เขาเรียกว่า ทีบาร์ Microfiber นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวช่วยกั้นเสริมระหว่างที่นอน สอง ชิ้นไม่ให้มันแยกออกจากกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะทำจากไมโครไฟเบอร์ ความกว้างตัว T จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ความสูงของขาตัว T อยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ โดยความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร ซึ่งก็จะเป็นขนาดของความยาวของที่นอนมาตรฐานทั่วไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยด้านในจะทำจากไมโครไฟเบอร์ หรือว่าขนห่านเทียมที่ใช้ในผลิตเป็นไส้ในของหมอนหนุนนั่นเองค่ะ ตัวนี้พอนอนทับแล้วเนี่ยจะรู้สึกนิ่ม ไม่รู้สึกถึงรอยแยกของที่นอนนะคะ จะเป็นที่นอนเรียบชิ้นเดียวติดกันไปเลย หมดกังวลเรื่องลูกน้อยจะนอนตกที่นอน ที่นอนจะแยกออกจากกัน ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยล่ะค่ะ นี่นะคะผ้าปูที่นอน เจ็ด ฟุต ที่นอน สาม ฟุตครึ่ง สอง ชิ้นชนกัน ปูออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่นอน สอง ชิ้นจะติดกัน โดยที่ไม่เห็นรอยต่อของที่นอนเลยนะคะ รับรองว่าที่นอนเนี่ยจะไม่มีการแยกออกจากกันแน่นอนค่ะ